จะนอน นะเดินมานี่ ไม่ใช่
เฮ้ยผมมาถูกเลยเหรออะไรวะ
อุ้ย
โอ้โหเหี้ยเดอะไบค์
โอ้โห เจอเพื่อน โดนแล้วหนึ่งที
ลากมาหากูอีก โอ้5 ชิ้นเลย ปกติมัน5 ชิ้นอยู่แล้วปะ
ใช่ใช่ใช่ พาไปบ้านเล็กอะ
โอ้ยอีดอกแล้วมันจะวิ่งตามกูมาทำไมวะ ตบนะ ไม่ดีแล้ว
ต้องวีเหรอ
ผมไม่ลงวะ
เสาขาวแน่เลยทั้งนั้น
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง เอาเครื่อง วิ่งมาแล้วเพื่อนเพื่อน
แล้วเครื่องอีกา เดี๋ยวกูเอาให้เกลอ ไปเลยลาร่า อุ้ยโหพลาด เอาไม้ไม่ลง เข้าหน้ามาดิ เหมือนจะล้มเลยวะ โอ้ล้ม แขวน เสาใกล้เกินบอกไม่ทัน ล็อกเครื่องอีกาไปบ้านเล็กมั้งเอ้ยไปเครื่องไม้หมู เจอเพื่อนเอาเชียร์ซ้ำคนเดิมด้วย ถูกคนแล้วด้วย
ไม่ได้ปั่นแล้ววะนี่
เออมันล็อกอีกาแต่มาล็อก10 วิป่ะล็อกไปเดียว ได้อยู่ อย่าบอกนะเพื่อนลากมาใส่อะ
เดินลากมา เฮียนี่แหละ
โอ้โห น่ารักเกินเพื่อนร่วมทีม ไปละสปินเบิร์ดเลย เอาไม้หมูเป็นซาล่างก็ได้นะทางนั้น ดูง่ายดี หายากว่ะ
สายยาก
วนๆอยู่แถวโซนล่างในเครื่องจะเสร็จไหมเนี่ยเพื่อน ถ้าเพื่อนลากใส่โซนล่างอย่างเงี้ย
มาขั้นเจ็ด
ไล่ใครวะ
ได้แล้วได้อะไร
โอเค
ไปแล้วโอ้โล่งด้วย
ลาล่าไปช่วยป่าวะ
ได้ยาวเลย
โอเคโอเค อุ้ยไม้หมดแล้วมั้งตรงนั้นอะ
โอ้มันโล่งนี่หว่า
อุ้ยสวย ล็อกแบบดิจิตอล
ดีว่ะ ไอ้หมดอ่ะโอ้โห ไป ไปสองคนนะ
โอเค คือถ้ายกแล้วต้องวิ่งไปบนเลยอะตรงนี้ไม้หมดแล้วอะ โอ้เจอเพื่อนอีกไอ้นั่นตายแล้วนะ หิวกันนะหิวกันนะ โอ้ตายแล้วหนึ่งยากละ ต้องไปปั่นเครื่องบนแล้วอะแบงค์เครื่องล่างจะหมดละนี่เครื่องสุดท้ายละ
มีบ้านเล็ก แล้วบ้านเล็กใส่ไปละ
ผมตายยาคมจริงว่ะ
แต่เรื่องหมดเลย
เออจุกเอาอยู่ แต่โดนซ้ำยับเลย
โอ้ยฝั่งหน้าเลย
เอาเปลี่ยนไม้วะ อุ้ยสวยลาล่าไปรับให้ด้วย น่าจะมาด้วยกันนะไอ้สองคนเนี่ย เอาตาย
ผมขอแป๊บเดียว
ชมได้ไม่นาน
สวยอยู่ ลากไปไกล ไปเครื่องต่อเลย
แบงค์อยู่ไหนเดี๋ยวไปปั่นด้วย
รอเปิดประตูเลยก็ได้นะ อยู่ตรง รถแทรกเตอร์ ข้างๆบ้านเล็ก รอเปิดประตูเลยก็ได้จะเสร็จแล้ว
ได้ เชียร์เพื่อนโจกอยู่ตรงนี้นี่หว่า ไล่เพื่อนอยู่ประตูนี้อะดิแบงค์ต้องเปิดประตูนู้นละ
ตัวกูเป็นน่าจะ
ทันอยู่นะคิดว่าทันอยู่
โหน่าจะลงห้องวีเลยวะ
โอ้ทองวียากว่ะ
ลองดูไหมลองเยี่ยม
ลองดูได้ นี่มีสปินอยู่อะรอน่ารอได้ทีหนึ่ง
โอ้โหไอเชี่ยแม่งยืนดักบันไดเลย
โอ้โห เดี๋ยววิ่งไปสปินกวนตีมันก็ได้ถ้ามันง้างพลาดเดี๋ยวให้แบงค์วิ่งลง แล้วเดี๋ยวรอบล็อกข้างบนให้อีกที
แม่งยืนตรงบันไดเลยอ่ะดูดิข้างล่างมุมบันไดทางลงนี้ของทางลงห้องวี
โอ้โห ยากจัด
แม่งเกลียดจัด
เอาไงดีวะ ไม่ค่อยเห็นภาพเลยวะ
ถ้าจะล้มต้องไปล้มไกลๆห้องวีแหละเพราะมันเอาลงวีแน่
เดี๋ยวลองวิ่งวิ่งดูนะถ้ามันตีพลาดเดี๋ยวแบงค์ลงนะ
โอเค
โอ้ยเชี่ยได้วะไม่ได้ไม่ได้
น่าจะไล่แล้วล่ะ ผมมันลงไปเฝ้าแล้ว
ยืนตัวเองได้ยืนตัวเองได้
ลงไปข้างบนไม่เวิร์ก
ไม่น่า work ว่ะต้อง trade อยู่ดีอะ โหไม่ได้เอาขวดมาด้วยไอ้เหี้ยถ้าเอาขวดมานะ ประตู ออกบ้านเล็กเลี้ยวขวาโอเค
บ้านเล็กเลี้ยวขวา
นี่ทางนี้ทางเนี้ย ไม่ได้ว่ะมันเทรดอยู่ดีอะ
เออ ออกไปไหนนะ
เฮ้ยเชี่ยมาไล่ว่ะ โอ้เกือบ โอ้โหมันแคมป์เกิน
อยู่ไหน
ไม่น่าได้หรอกแบงค์
โอ้ยมันยืนที่เดิมเลย
เออยืนที่เดิมเลย
อ๋อมัน Insidious ป่าวะทำไมมัน ไม่ได้ยินเสียงหัวใจวะ
น่าจะยินมันไม่ได้ยินซีเรียสนะ ได้ยินอยู่ ไม่ได้ว่ะ
เออ ออกอะก็ฝืนเลย ความหมายเท่าเดิม <laughs> คือตายสองอยู่ดี แค่สลับคนตายเฉย
ออกเลยออกเลย ออกให้รู้จัก กาวคิวเลยอะ อ่อนว่ะอ่อนว่ะเดอะไบเฝ้าอ่อนว่ะ
เอาคิว
ไปฝึกมาใหม่นะน้องนะ
รอก่อนทักคีย์บอร์ดรอก่อน
คนไทยด้วยโอ้โหคนไทยคนไทย